บ่มีตังค์เพิ่ม
อ๋อจักบาทเหรอ
42 บาท
อ๋อนี่ไปก่อน
เงินหมดแล้วมีแต่แบ่งพันอยู่เนี่ยเอามาก่อน
ไปมาไปมาพี่ เป็นหน่อย
แบ่งร้อยหมดแล้ว42 บาท มีเศษบ่2 บาทแล้วเท่านั้น
กูบ่ไปหาหมดแล้วมันจะปวด
นี่ครับ
โอ้กันแล้วบอกกับเมียคน
ผู้ใดครับ
ตำรวจ
ก็เขาก็จังซั่นก็อยู่หั่นมันก็เว้ากันอยู่เด้ล่ะ
แล้วตอนนั้นก็ว่ามายังมายิงกัน
มันยังแล้วเกี่ยวเขาเพิ่นบ่ครับ แล้วเกี่ยวเขาพู้นตอนนั้น บ่ได้เกี่ยวเขาเจ้าของเขาเจ้าของมันบ่ได้จ้างเขาไปเกี่ยวแต่เขาบ่พอเศร้าสัว หน้าเปลี่ยนไร
รถผัวบอกยอเอารถปูบอกยอเอารถปืน ลูกหลานก็ได้
แต่เขาบ่พอเศร้าสัว
อันนี้ร้านเนี่ยเราลง
เดี๋ยวไปป้ากันมาซั่น
ปากันตัวเหรอ
เราลงของหลายในร้านเนี่ย